ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดู ทุเรียน หนามดำนะครับ ปลูกมา จะพอ3 เดือนแล้ว น่าจะ3 เดือนแล้วครับ ยังนิ่งอยู่เลยนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็เริ่มส่งสัญญาณที่ดีนะครับ นี่ครับเริ่มส่งสัญญาณที่ดีนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เดี๋ยว เราจะมา ใส่สารปรับปรุงดินนะครับ สานฝันปรับปรุงดินนะครับเพื่อนๆ เสริม นี่ครับเพื่อนๆนี่โอ้โหนิ่งมาน่าจะ3 เดือนแล้วครับ ที่ยังไม่ออกยอด ตอนนี้เราก็จะ มาดูรากนะฮะนี่มาดูรากทุเรียนนะครับ อันนี้เริ่มเดินแล้ว เริ่มเดินนะรากทุเรียน นี่มันเริ่มเดินแล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วคราวนี้ เราก็จะ ใส่สารปรับปรุงดินลงไปนะครับ ก็มี ส่วนผสมของเราก็มีไคโตโลไมต์ ช่วยลดความเป็นกรดของดิน แล้วก็ฮิวมิกช่วยเร่งรากกระชากใบนะครับ แล้วก็มีสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับ โรคเน่าคอดินอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่เริ่มมาแล้วครับ เราก็จะใส่สารปรับปรุงดินลงไปนะครับ โรยลงไป โรยไม่ต้องหนานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็คือ ให้มัน กระตุ้นการแตกยอดนะครับเพื่อนๆผมมันนิ่งมานานแล้ว นิ่งมานานแล้วก็เสริมไป เสริม แล้วก็ไอ้เนื้อแล้วก็มีส่วนผสมก็มี หน้าดินแดงนะครับแล้วก็มีหน้าดินแดงนะครับ ที่เขา เอามาเพาะต้นทุเรียน ดินจังหวัดจันทบุรีนะครับ หน้าดินแดงนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่เห็นแดงๆอยู่นี่ครับ ที่เห็นแดงๆอยู่ก็คือหน้าดินแดงนะครับ หน้าดินแดง ที่เขาเอามาเพาะทุเรียนขาย เพาะต้นทุเรียนขายนะครับเพื่อนๆนะ เขาก็มาเป็นส่วนผสมของสานฝันปรับปรุงดินนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ก็ลักษณะนี้ก็โอเคนะครับโรยบางๆนะครับเพื่อน โรยบางๆ เดี๋ยวอีกประมาณ อีกครึ่งเดือนแล้วมาดูกันใหม่ครับว่ายอดมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ